อ๋อล้อหลังอุ้ย นะอันนี้เป็นรถสามล้อนะ อาตมาครูบาเฮงนะ ก็จะมอบรถสามล้อให้ โยมอะไรนะ
บัวจันทร์
โยมบัวจันทร์นะอายุเท่าไหร่ละ
72
อายุ72 ปีนะ เคยขี่รถจักรยานนะ เคยขี่รถจักรยานแล้วรถสามล้อเคยขี่ไหม เนี่ย อันนี้เป็นรถสามล้อไฟฟ้านะ เราจะใช้ ไฟฟ้าก็ได้ ไฟฟ้าเราก็อย่างนี้ นี่มันเนี่ย
แล้วเวลาเฮาชาติเรา
ชาร์จอ๋อมันมีที่ชาร์จ อย่างนี้ ที่ชาร์จอยู่ โอ้เดี๋ยว นี่อยู่ตรงนี้ ที่ชาร์จอยู่ตรงนี้ ที่ชาร์จอยู่กับ โยมวี
อ๋อ
ลุงวี
อ๋อ
มาชาร์จได้ชาร์จกับไฟบ้าง ถ้าเราไม่ขี่เราก็ใช้ บิดเอา
กันก็ได้
ปั่นก็ได้ไม่ใช้ไฟก็ได้ เนี่ยได้ออกกำลังกาย อย่างเงี้ย ปั่น เนี่ยอันเนี้ยให้ลองปั่นดูสิลองขี่ดูสิ ไม่ต้องใช้ไฟ ปั่นเฉยเฉย ไม่ต้องใช้ไฟขี่ได้ไหม รถสามล้อไม่ต้องกลัวล้ม ไม่ล้ม มันเป็นรถสามล้อ แล้วก็โยมก็ถีบเอา เหมือนรถจักรยานแต่นี้ไม่ล้ม ขี่ได้ไหมปั่นได้ไหมเหมือนเราออกกำลังกาย ออกกำลังกายอันนี้ไม่ล้ม ไม่ล้ม เนี่ย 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 มันต้องแต่มั
ต้องกี่กว้างๆก่อนเนาะ
นต้องที่
ต้องฮัดก่อนเนาะ
เดี๋ยวขี่ตรงๆเนี้ย ขี่ตรงๆ
ก่อน เอาไว้ก่อนค่ะ